ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะตามหัวข้อคลิปเลยว่าเราจะมาป้ายยากันอีกแล้วจ้า ซึ่งลิปที่เราจะนำมาป้ายยาในวันนี้นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ไทย เป็นแบรนด์ที่แบบเป็น vegan cruelty free นะคะ แล้วก็ paraben free ด้วยนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Kayra นั่นเองนะคะ ทุกคนน่าจะได้เห็นผ่านIG กันเยอะแยะเลยเนาะ เพราะว่าออมเห็นหลาย ๆ ท่านก็คือมีการใช้นะ แล้วก็ตัวลิปของเขาเนี่ยบอกเลยว่าแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นมิตรกับตัวแบบผู้ใช้มากๆนะคะ นั่นก็คือ 2 รุ่นนี้เลยนะคะ เขามีทั้ง matte แล้วก็แบบ gloss นะคะ ตัว matte เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด 6 สีเนาะ แล้วก็ตัว gloss เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด 4 สีนะคะ เดี๋ยวเอามาพูดทีละเนื้อให้ฟังเนาะมาพูดถึงตัว matte กันก่อนนะคะ เนื้อ matte ของเขาเนี่ยออกมาด้วยกันทั้งหมด 6 สีนะ แล้วก็ packaging ของเขามีความ minimal น่ารักมาก คือมีความแบบอินเตอร์มากๆทุกคน คือแบรนด์นี้เนี่ยออมรู้สึกว่าเขาให้ feel แบบ Glossier อะไรอย่างเงี้ยที่แบบดูอินเตอร์อินเตอร์ดูแบบว่าน่ารัก minimal อะไรเงี้ยไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปนะคะ ตัว packaging ก็จะเป็นแบบนี้เลยตัว matte ก็จะเป็นแบบแท่ง matte matte นะ แล้วก็ฝาเนี่ยเป็นสีชมพูนะคะ แท่งขนาดค่อนข้างโอเค แบบกระทัดรัดพกง่ายนะคะ ตัวหัวแปรงของเขาก็คือเป็นลักษณะที่ใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อน้องเนี่ยน้องจะมีลักษณะเป็นเนื้อ matte ที่บางเบาค่ะทุกคนไม่ได้เป็นเนื้อหนาเป็นก้อนๆเนาะแล้วทาเนี่ยก็จะ smooth ไปกับปากเลยเดี๋ยวออมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่แห้งเลย แล้วก็ตัวสีเนี่ยชัดมากแล้วก็สวยนะคะ ไม่หนักปากเลย แล้วก็เขายังมีวิตามินด้วยนะจ๊ะก็คือเป็นวิตามิน E argan oil sweet almond oil อะไรอย่างเงี้ยทำให้ปากของเราเนี่ยไม่แห้งแล้วก็ไม่ตกร่องนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยทุกคนไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อุ่นใจเวลาใช้น้องนะจ๊ะ ส่วนตัว gloss นะคะ packaging ของเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ แบบตัว matte แต่ว่าตัวแท่งจะเป็นแบบใสๆเงาๆ คือมันจะแยกออกค่อนข้างง่ายเลยนะ แล้วก็เนื้อ gloss ของเขาเนี่ยทำมาทั้งหมด4สีนะคะ เป็นโทนสีที่ธรรมชาติ ทาง่าย ทาสวยนะ จะบอกเลยว่าทั้ง 3 สีของเขาที่เป็นแบบมีสีอะคือทำออกมาได้ดีมากเลยนะ pigment สีค่อนข้างโอเค ไม่ได้เข้มจัดจนเกินไปจนเป็นแบบ liquid lipstick แต่ว่าจะเป็นลักษณะประมาณ 60%ก็คือจะมีความใสๆ แต่เนื้อสีก็ยังมีอยู่อะไรเงี้ย เวลาทาลงไปแล้วอะคนที่ปากคล้ำจริงๆ อาจจะกลบไม่มิด แต่ว่าใครที่แบบไม่ได้คล้ำมากอะไรเงี้ย คือได้เลยอย่างออมเงี้ยก็คือมีความคล้ำตรงขอบ แต่ว่าเวลาทาออกไปแล้วก็ยังแบบได้คือสวยทาแล้วสวยแล้วสีดีมากสีแบบ natural เป็นสีแบบโทนที่ทางเราชอบเลย แล้วตัว gloss เนี่ยนะคะเขาเต็มไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะทุกคนมีประสิทธิภาพที่ดีมากนะคะ พวก argan oil ต่างๆ jojoba oil นะคะ แล้วก็น้ำมันเมล็ดทานตะวันหรือแบบมะเขือเทศ evening primrose oil almond oil น้ำมันจมูกรำข้าวอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็ไม่ผสมสารระคายเคืองแถมเขายัง cruelty free ด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูสวอชทีละสีนะคะทั้ง gloss แล้วก็ matte เลยนะ แต่ว่าทุกคนต้องถามปากออมแน่เลยอันนี้นะคะ เป็นสี เบอร์ 06 ผสมกับเบอร์ 04 ผสมกับเบอร์ 01 ก่อนนะคะ แล้วก็ตบด้วย gloss ใสของเขานะคะ ที่เป็นเบอร์ 01 ออกมาก็จะได้ ปากจูบูจีบีแบบนี้เลย มีความน่ารักกรุบนะจ๊ะ แล้วก็สีสันชัดเห็นไหม สีชัด แล้วก็มีความฉ่ำของ gloss ทับเข้าไป ดีเลิศอะไปดูทีละสีดีกว่าค่ะ
ขอเติมแก้มด้วยสี French Rose ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบม่วงๆชมพูน่ารักมาก gloss สีแรกนะคะ ชื่อสีว่า Disco นะ สีนี้จะเป็นสีใสๆ แล้วก็มี glitter นะคะ เนื้อของเขาก็จะชุ่มฉ่ำอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ เวลาทาออกมาก็จะได้ feel ธรรมชาติ เอาไว้ทาทับแบบสีลิป matte ต่างๆ ก็คือสวยจึ้งนะจ๊ะ สีที่2นะคะ ชื่อสีว่า Venus ค่ะทุกคนสีนี้เนี่ยจะออกเป็นสีชมพูแบบอม coral นิดนึง ก็จะแบบไม่ได้ส้มมากนะคะ แล้วก็เนื้อสีเนี่ยค่อนข้างชัดขึ้นมานะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาทาออกมามันจะดูปากสุขภาพดี ถ้าแต่งหน้าโทนพีชพีชหรือ coral coral ก็คือแบบปังปุริเย่
We can't even wait. She's thinking of what she could say. 15 days that I spent finding out what you meant. Now we're dancing again, keeping time.
สีเบอร์ 3 นะคะทุกคนสีนี้เป็นสีที่ออมชอบมาก ชื่อสีว่า Nudie นะคะ สีนี้เนี่ยจะออกเป็นสี nude ๆตามชื่อเลย เอาไว้แบบแต่งตา smoky อ่อนๆสีน้ำตาล แล้วก็ทาตัวนี้ทับก็คือสวยมาก ไม่อยากจะอวยสีนี้คือชอบมากๆ สีสวยมาก ดีมาก
Changing shape inside your brain and starting to reform. Oh Lord, now I'm speaking words without thinking before.
สีเบอร์ 4 นะคะ สีนี้คือบอกเลยว่าชมพูบาร์บี้ต้องเข้าแล้ว คือสีนี้น่ารักมากจริงๆ ทุกคนเวลาแบบทาแก้มสีชมพู แล้วก็ตบ gloss สีนี้ไปคือแบบ cute มีความน่ารัก
Well, now I don't know what to speak. Right?
ลิป matte สีแรกนะคะ ชื่อสีว่า Hot Cherry ค่ะทุกคนสีนี้เนี่ยจะเป็นแดงที่เป็นโทนกลางๆ ไม่อมฟ้าไม่อมส้มจนเกินไปนะคะ เวลาทาออกมาคือฟันขาวมาก แล้วก็ถ้าสมมติทาเต็มปากออมรู้สึกว่าให้ feel สาวเกาหลีมากๆ คือทาออกมาแล้วสวยมาก
We're dancing again. Keeping time, she keeps my eyes awake. What else is there to say? I thought that this was something different than before. Now it changes shape inside.
สีที่2นะคะ มาโทนส้มกันบ้างนะคะ ชื่อสีว่า Muted Flame นะคะ สีนี้เป็นโทนส้มหนึ่งเดียวที่เขามีแล้วขอบอกเลยว่าสาวผิวเหลืองทาแล้วขึ้นมาก ปกติออมทาสีส้มแจ๊ดแบบเนี้ยไม่เข้า แต่อันนี้คือต้องยอมต้องให้ทาแล้วหน้าสว่างมาก ฟันไม่เหลืองออมชอบมาก คือไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทาสีส้มออกมาแล้วแบบได้ลุคแบบนี้ อันนี้คือส้มที่สวยมากจริงๆ สีที่ 3 นะคะ ชื่อสีว่า Brick Orange นะคะ สีนี้จะเป็นโทน brick แต่ว่าไม่ได้ brick แบบว่าน้ำตาลเข้มเข้มจะเป็น brick ที่มีความ coral จะให้ feel ที่แบบว่าเป็น nude nude ละกันสำหรับออมนะออมมองว่ามันเป็นนูดที่เข้มขึ้นมาหน่อย เหมาะมากๆสำหรับสาวแบบสายนูดอย่างออมสีนี้ก็คือสวยเหมือนกันทา gloss ทับคือเลิศ สีที่ 4 นะคะทุกคนชื่อสีว่า Naked Peach นะคะ สีนี้จะเป็นนูดที่สำหรับออมออมมองว่าเอาไว้ทาเป็น base ที่จะผสมสีอื่นสวยมากๆ แต่ถ้าทาเดี่ยวๆเนี่ย ถ้าสมมติว่าผิวเข้มคือลอยนะคะ อย่างออมเนี่ยออมเป็นผิวเหลืองก็คือแทบจะเป็นแบบสีผิวออมไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าสมมติเป็นสาวผิวขาวเนี่ยทาไปปุ๊บมันจะสวยมากๆ หรือว่าอย่างออมออมจะลงสีเข้มด้านในเป็น ombre ก็คือแบบสวย สีเบอร์ 5 นะคะชื่อสีว่า Soft Coral สีนี้เนี่ยสวยน่ารักไม่รู้จะบอกยังไง คือทุกคนจะเห็นในคลิปว่าแบบมันน่ารักมากๆ อย่างที่ออมทาแก้มสีชมพู แล้วก็ทาปากสีนี้คือมันแบบมันน่ารักมากมันสดใส มันดูแบบ summer ออมชอบสีนี้ สีที่ 6 นะคะทุกคนบอกเลยว่าสีนี้ไม่ได้หากันง่าย ๆนะคะ จะบอกว่าสีนี้มันเป็นชมพูอมม่วงที่ทาออกมาแล้วสวยปังมากเหมือนแบบ สวยอะไม่รู้จะอวยยังไงคือสีนี้สวยมากออมชอบมากทาแก้มก็คือน่ารัก ทาปากก็คือแบบเฮ้ยออมไม่คิดว่าออมจะทาสีนี้แล้วมันขึ้นแบบนี้คือมันน่ารักมากๆออมชอบมากอะทุกคน
Take you seriously these days. So suddenly everything's changed, and we're standing in the same place. Oh no, I'm on the outside looking in. I never said what I really meant. I wasn't made to be medicine for you. It's true. You can't seem to make up your mind. When I told you I did with mine, you won't know if you never try. It's true. Do you know what it means? Is a sign what you see? Maybe we
โอเคค่ะทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่าทางเรา happy มากโดยเฉพาะลิปกลอสคือแบบชอบโทนสีมากๆ แล้วก็เนื้อสีกำลังดีเลยทาออกมาแล้วดูแบบธรรมชาติแต่ได้ให้ความแบบว่าดูมีสีเรื่อขึ้นมานิดนึงนะคะ คือชอบมากแล้วก็ตัวเนื้อ matte เนี่ยเป็นเนื้อ matte ที่มันไม่แห้งเลยเว้ยทุกคนทาไปแล้วมันให้ความรู้สึกแบบ smooth แล้วก็เนียนไปกับปากเลยแล้วเวลา blend คือ blend ง่ายทาง่าย แล้วก็ไม่ได้แห้งช้าจนเกินไปนะคะ ส่วนตัวคือ happy นะจ๊ะแล้วก็บอกเลยว่าทุกคนแบรนด์นี้เขาวีแกนใช่ไหมในราคา 290 บาท คือได้ทั้งเป็นมิตรกับตัวเราเอง เป็นมิตรกับสัตว์ แล้วก็ได้ลิปที่คุณภาพแบบดีไปอะแพ็กเกจดี เนื้อดีอะมันก็คุ้มเราไหมเนาะ ก็ลองไปดูกันได้นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็ happy นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะต้องลาทุกคนไปแล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะจ้าวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ